ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube นะครับ ช่อง TT ช่อง FB นะครับ วันนี้เราจะเปิดโอกาสมานอกบ้านนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บรรยากาศบ้านๆของเรานะครับ อยู่ที่หนองบัวลำภูของเรานะครับ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศบ้านเรานะครับ หาปลายามเย็นยามเช้าของเรานะครับ อยู่ที่หนองบัวลำภู อำเภอนากลางครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศของเรานะครับ ท้องไร่ท้องนาของเรานะครับ พ่อก็บอกว่าขอทีมงานสนับสนุนด้วยนะครับ ทีมงานแต่ละคนมีแต่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ อายุเยอะแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ ทางช่องต่อต่อศิลปินเมืองยะโม FB ศิลปินเมืองยะโมเหมือนเดิมครับ ช่องผมนะครับ ช่องบันเทิง channel นะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม 48,000 คนนะครับ คนติดตาม 40,000 กว่าคนนะครับ คนกดไลค์กดแชร์ มีอยู่ประมาณ 300 คนนะครับ อีก 30,000 กว่าคนด่าตลอดนะครับ คลิปมั่ว <laughs> อ่ะ เจอกันใหม่นะครับ นะครับ คลิปผมก็เป็นคลิปบ้านๆเด้อ เดี๋ยวไปเจอมุมถัดไปกันแล้วกัน ครับผม ก็คือบรรยากาศของบ้านไร่ชายทุ่งของเรานะครับ อยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ
เจ้าออกรายการผู้เล่นเจ้า
ครับผมคนติดตามเยอะนะครับ ตอนนี้ คนติดตาม 40,000 ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ คนด่าประมาณ 37,000นะฮะ คนกดไลค์กดแชร์เยอะเหลือเกิน <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโดนบล็อกช่องนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นคลิปตลกมุกฮาช่องผมก็คือช่องบันเทิง channel นะครับ โดยอุเทนภักดีใสศิลปินช้างเผือกนะครับ ตอนนี้ได้โฆษณา 370,000นะฮะตอนนี้
โอ้
นะฮะเป็นหนี้4,700,000 อันนี้คลิปจริงนะครับ บ้านๆหาปลาแบบบ้านๆนะครับ มีทีมงานบ้านกกค้ออำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ และจะมีคลิปต่อไปคลิปที่ได้ปลามานะครับ ครับ เพราะว่าทีมงานเขาบอกว่าอยากขอเพลงเพลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่องผมเป็นช่องบันเทิง channel นะครับ อาจจะโดนติดลิขสิทธิ์นะครับ ช่องบันเทิง channel นะครับ channel ไม่ใช่ channel นะฮะ <laughs> เข้าไปดูนะครับ พิมพ์ภาษาไทยว่าบันเทิง channel ภาษาอังกฤษก็ขึ้น ภาษาไทยก็ขึ้นนะครับ โดยอุเทนภักดีใสศิลปินช้างเผือกนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านๆนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะหาปลาให้ดูนะครับ ดูว่าจะได้ปลาซิวหรือปลาสร้อยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ